แมท ภีรนีย์ช่วยงานสมาคมแม่บ้านตำรวจล่าสุดสงกรานต์ได้ทำหน้าที่เป็นนายแบบเสื้อผ้าให้กับทางสมาคมแม่บ้านตำรวจก็ได้ควงแฟนสาวไปร่วมงานแถมยังช่วยโปรโมทอีกด้วยโดยโพสต์ข้อความว่าร้านปันรักโดยสมาคมแม่บ้านตำรวจเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้ช็อปเพื่อส่งเสริมสนับสนุนครอบครัวตำรวจทั่วประเทศรวมถึงเสื้อยืดที่ระลึกและแจ็คเก็ตของสมาคมที่ได้ร่วมมือกับดีไซเนอร์แถวหน้าของประเทศไทยคุณพลอยแสงแขที่แมทสวมใส่อยู่เชิญชวนมาอุดหนุนกันได้ที่ชั้น 2 ตึกมพร.โรงพยาบาลตำรวจค่ะจนถูกแฟนคลับคอมเมนต์แซวคุณนายตำรวจสวยมากเป็นสมาชิกสมาคมแม่บ้านตำรวจแล้วขนาดยังไม่แต่งยังช่วยงานขนาดนี้เป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก willynewsonline.com ขอบคุณค่ะ